สวัสดีครับ ดิฉันเคนเคซี่ค่ะ
ชีเธออ้วนแบบนี้น่าจะเรียกว่าช้า
วันนี้แต่งหน้ามาเต็มนะคะ แต่งเหรอคะ
ไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะมา สดค่ะ
เหรอคะ
สดดูหน้าสิคะ
เดี๋ยวออก BTS แป๊บ ครับนี่ครับคุณหนุ่ม
Baby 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 วูมจุบ baby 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 วูมจุบ
คุณหนุ่มสนใจออกกล้องแล้วหน่อยไหมครับ เอาละเอาชา นี่อันนี้เพื่อนคนดัง
เป็นคนดัง
มีฉายาว่าอลิส
เขาบอกหน้าเธอเหมือนอลิสใน Resident Evil
คุณหนุ่มบอก โอเค แล้วไทม์จ้า ตอนนี้เรากำลังหาไทม์จ้าอยู่นะครับ ไทม์จ้า ใช่ป่าวะ
ใช่เหรอ
จะเหลือเหรอ
เออว่ะเหมือนด้วยเหรอ
ใช่ป่าวะใช่ ใช่ทำจ้าป่ะครับสวัสดีครับใช่ป่ะครับ ใช่ทำจ้าป่ะครับ
That is too late to apologize.
ต้องเขินครับ
โทษโทษโทษ
โอเคแค่นี้ก่อน
แน่อย่าเข้ามาใกล้กู
No, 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 no.
กินไก่นี่ครับ armซัง armซังสวัสดีครับนะวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยครับอันนี้ถ่ายไปดูเล่นเฉยครับ
I see I'm singing mountain I see I'm
มีความรู้สึกเป็นไง ทำไมออกกล้องมึงต้องทำหน้าแบบอยู่ในกล้องในเกม เมื่อกี้ยังเบื่ออยู่เลยอะ
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วพี่
ไม่รู้ทำอะไรหนังท้องแม่งตึงแล้ว
หนังท้องตึง นี่ครับรูปจ๊อบจุ๊บ ว้า ความจ้าโฟลจอย ทำเหี้ยอะไร เล่นเกม ฝันเฟนเฟย นี่ เปิดหน้า
โชว์ทองโชว์ทอง
ต้องให้ดู
ไม่เอามุมนี้
นี่น้องกันน้องกัน น้องแว่นแฝดครับ
มาคนเดียวมาคนเดียว
เดี๋ยวซูมวันนี้มาคนเดียว นี่ครับชายสยามเมืองยิ้มเซลครับปึ๊บซูมเข้าไป ไม่รู้อันนี้น้องฟลุกนะครับ อันนี้ น้องนุ่นน้องนุ่นค่อนข้างจะกลัวกล้อง น้องนุ่นนี่ยื่นหน้าออกเลยมันรู้ว่ากล้องมันใกล้มาก
ใครคืออลิสเหรอ
อลิสไงอลิสใน Resident น่ะ
อะไรว่าหน้าตาเหมือนฝรั่งใช่ไหม
แล้วหน้าตาเหมือนฝรั่งนะ
Na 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 yeah.
ดูหน้าตัวเองได้นะครับ
มันอะไรติดฟันก็ไม่รู้อะ
ไม่ได้ฟัน
ไม่เป็นไรพี่เป็นเอ็นแคร์
นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงดูหน้าขวัญนะครับ
ช่วงดูหน้าขวัญ
ช่วงเหงือก
dark จริงอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรเลยดำไม่ได้
มองเข้าไปในตาครับ มองเข้าไปในตาช้อน วันนี้ตาดำเขาจะแจ่มพิเศษแล้วก็ใส่บิ๊กอายนะครับ เผาทุกอย่าง วันนี้ขวัญรองพื้นมานะครับ
จริงเหรอ
เพื่อนหนึ่งก็บอกว่าจริงเหรอ จริงไหมครับ
แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว
หายหมดแล้ว
จริงเหรอ กูเคยจะให้มึงเขียนตามมึงจะเขียนมึงเขียนรองพื้นแล้วเหรอ
เฮ้ย
มากเลยอะ
แต่ก่อนเขาไม่ค่อยแต่งหน้าใช่ไหมครับ
ไอ้มันเขียนอย่างเงี้ยมันยังไม่เขียนเลยแต่นี่มึงลองรองพื้นแล้วเหรอ
นี่ลงแล้วเหรอหมายความว่าไง
หมายความแบบ มึง แบบว่าแต่ก่อนมันไม่เคยแต่งหน้าแล้วแบบการจะลงรองพื้นทั้งที่ยังไม่เคยเขียนตามแบบว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ถึงว่าวันนี้หน้าขาวผ่องนะขาวแต่หน้าคอ
อ๋อคือ
คอเป็นชั้น
อ๋อถึงว่าเขียนไฮไลท์ด้วยใช่ไหม
คอเป็นชั้น
เขียนไฮไลท์ใต้ตาด้วยใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจเขาเหมือนกันนะ ไม่รู้เขาไปทำอะไรมาบ้างครับ
โอ้ยพอ ถ่ายอะไร
ถ่ายแบบเยอะนะ
ก้มทำไมครับอย่าก้มครับ โอ้เหงื่อแตกเลยโดนกล้องนิดหน่อยเอง
ทำไมเขิน
นี่ครับผู้พี่ทามผู้ซื้อไม้แถมกล้องนะ
ซื้อไม้แถมกล้องอดีตผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วปล่อยมันไป จ๊อบเขาก็จุ๊บอย่างเดียวครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
ร้องยังไงคะ
อย่าเลยเขิน
ร้องไหน
จุ๊บจ๊อบอะไรวะ
พี่แกร้องในคลิปอะ
จุ๊บจ๊อบ
โอ้ผมนี่ซูมอย่างใกล้อ่ะไม่ต้องกลัว กลับมาที่ armซัng เนี่ย armซัng นี่เขาจะไม่เขินกล้องนะครับเพราะว่าเขาแบบเปิดกล้องมาตลอดนะครับ ซูมเข้าไป
พี่ถ่ายเลย
ถ่าย armซัng เนี่ยครับ
ครับ เราให้ผมพูดอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่มีสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นนะรายการเรานี่กันเองมากๆซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ
พี่ต้องซูมมาใกล้
จะทำอะไร มองเข้าไปในตาผม
ๆเอ้ยผมงง
เขิน โอ้โหขนาด armซัng กูเปิดกล้องยังเขินนะครับ ไปดูทางชายสยาม และกำลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้ เข้ามา หน้ากูพิกเซลนี่ชัดมาก กูถ่ายอะไรของกูวะเนี่ยกูไม่เอาไปลง